หน้าฝนที่ไรคิดไม่ออกตลอดว่าไปเที่ยวไหนดี ไปทะเลก็คือเซ็งถ้าฟ้าครึ้ม เราขอนำเสนอที่นี่เลย น่านจ้า
เขียวแบบนี้
เพิ่งเด็ดมาจากสวนค่ะ อันนี้โลละยี่สิบค่ะที่ยี่สิบห้า
กินละเด้อ แต่มาน่านหน้าฝนก็คือร้านจะปิดเยอะ
อืม ใช่
เมื่อกี้ที่เราผ่านมาก็คือแวะร้านไหนก็คือแบบบางร้านก็ปิดอะไรอย่างงี้เนาะ เราไม่ใช่ทุกร้านจะขายอาหาร
อืม
ก็อาจจะหาอาหารกินยากนิดนึง ร้านส่วนใหญ่เป็นร้านคาเฟ่ว่ะ อืม ลาบของเหนือใส่มะแขวนพี่เขาบอก มีกลิ่นนิดๆ
สปันยิ่งเขียวเลยเขียวอีเลย ไปกินกาแฟค่ะ
น่านตามด้วย
อ๋อเหรอ
งั้นเอา black orange สิคะค่ะ
I saw you down the motorway. There was something about you that day.
กดลงไปในดิน
จ้ะเขาโอ้ลงน้อยๆจ้ะเนาะลูก
อ๋อลงแค่นิดเดียวอ่ะ
ลงน้อยๆลงตัวอีลูก
อ๋อ ลงแค่นิดเดียวแล้วเดี๋ยวเขาก็
มันก็ขึ้นมาคนเดียว
ไอ้นี่เอง อ๋อ แล้วพอปักเสร็จแล้วพี่ทำอะไรต่อ ต้องทำอะไรต่อไหมจ๊ะ
รอให้มันออกห่วงลูก
รอให้มันออกลูกอย่างเดียวเลย
บ่ลงปุ๋ยบ่ลงสังลูก
อ๋อ
แค่ธรรมชาติ
อ๋อไม่ลงปุ๋ยด้วยโอ้ยหนูอยากกินมั่งอะแบบไม่มีปุ๋ยไม่มียา
บ่มี
แต่ว่าพวกพี่ไม่ได้ขายเลยใช่ไหมคะ
อัน
กินเองใช่ไหม
เขาก็เนี่ยกินเองลูกเขาเนี่ยกินถึงจะมีก็บ่ได้ขาย
The hill is near, let's get right up. Walk up to the very top. We couldn't tell the sky from the ground.
สะพานดาวครับ
อืม
ไว้ดูดาวตอนกลางคืน
อ๋อ เราอยู่ห้อง สี่พันห้าร้อย มีห้องสามราคา มันเป็นทั้งหมดสามชั้น ชั้นที่แพงที่สุดคือ สี่พันห้าร้อย คือเห็นวิวทั้งหมู่บ้านสปันเลยมองลงไปเห็นแบบหมู่บ้านสปัน แล้วก็เห็นภูเขาใหญ่ๆ
นาและภูเขา
แต่ถ้าเกิดลงไปข้างล่างอ่ะ มันก็จะเห็นหมู่บ้านน้อยลงและ แล้วก็จะเห็นภูเขาใหญ่กับ กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือเห็นแต่ภูเขาเลย คือชนเขาไปเลย คือมองไม่เห็นหมู่บ้านแล้ว แล้วก็ สองพันห้าร้อย ก็คือล่างสุด
ก็จะเห็นโครงเหล็ก
คือเขากำลังสร้างต่ำลงไปกว่า สองพันห้าร้อย อีกชั้นหนึ่งพื้นไม้แต่สะอาดสะอ้านดี
อ่าเป็นพื้นไม้ อืมนะ
มีตู้เย็น โต๊ะ เก้าอี้ แล้วก็เตียงนอน
อืม โต๊ะไว้นั่งตอนเช้า เตียงนอนเนาะ
วิวก็จะแบบสวยขนาดนี้เลย
ว้าว
จากซี่ วิวเดียวกับหยุดเวลาคาเฟ่
มองเห็นที่เขาปลูกข้าวเมื่อกี้ที่เราไปดู
อ่า โอเค ดูนะครับวิวจะได้ประมาณนี้ เป็นเขาซ้อนเขาเลย
มีโอวัลติน กาแฟ หมวกคลุมผม แปรงสีฟัน หวีก็มีนะ ไม้แคะหู cotton bud เจลอาบน้ำ แชมพู สบู่ มีให้ กาต้มน้ำ ที่สปันคือรีสอร์ทไหนก็ตามสองทุ่มครึ่งปุ๊บต้องงดใช้เสียง
สองทุ่ม
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นหมู่บ้านคนอยู่กันจริงๆเนาะ ห้องน้ำคือเป็นพื้นกระเบื้อง
อืม
มันก็จะแบบรู้สึกสะอาดอะเพราะมันเห็นเลย มันเป็นพื้นกระเบื้องขาว พาไปดูข้างนอกว่าเป็นชั้นๆเป็นยังไง
ห้องพักที่นี่เขาตั้งชื่อเป็นชื่อดาวเนาะ ดาวอังคารคือบ้านที่เราอยู่
ของเราดัง
ก็บ้านข้างๆ ก็เป็นดาวศุกร์พี่เดาว่าเขาน่าจะชอบดูดาวเพราะเขามีกล้องส่องดูดาวอยู่ด้านบนเพียบเลย
เขามีกล้องส่องดูดาวด้วย ถ้าเกิดว่ามีคนแก่ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเดินขึ้นแบบคนแก่ไม่ไหวอะ
ฟังเสียงนกดิ มีเสียงจิ้งหรีดด้วย
มาหน้าหน้าฝนก็จะเขียวแบบนี้ ไม่ร้อนไม่หนาว มาหน้าหนาวอ่ะ เย็นก็จริงแต่ว่าเหลืองนะ แล้วถ้ามาต้นปี พี เอ็ม สองจุดห้า เพียบเลย
ไปไหน
เดี๋ยวไม่ทันกินข้าวเย็น
อ่าเหรอ
คนที่นี่กินเผ็ดมากอะ ดีนะอ้วนสั่งปีกไก่มาตัดเผ็ด
หวานปะ
เหรอ อืม อร่อย
อร่อยไหม
แต่เมื่อกี้เห็นหิ่งห้อยหนึ่งตัว แล้วก็น้ำค้างเยอะมาก แบบที่พื้นนี่คือเปียกเลยอะ แล้วที่นี่ก็แมลงเยอะเหมือนอุ่นไอนา มีแมลงสาบหนึ่งตัว หอยทากแบบไม่มีกระดองประมาณสิบตัวแล้วเนี่ย แต่ว่าที่นี่ยังเป็นห้องปิดไง ก็เลยข้างในอะไม่มีหอยทากไม่มีแมลงสาบ
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times.
ข้าวผัด
Oh, we know what we have, let's hold on tight.
เราไม่ กินหมูเขาทำไอ้นให้ด้วยอ่ะข้าวต้มกุ้งกับข้าวผัดไข่น่ารักมาก
Found what we're
อืมอร่อย
ที่นี่เขาเปิดเป็นร้านอาหารด้วยครับ ก็มีอะไรให้สั่งหลายอย่างอยู่ แต่ว่าเผ็ดจัด ถ้าไม่กินเผ็ดให้บอกเขา
Life call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
มังกรหมูแดง ลูกเล็กหน่อหวาน
You and I, we got it.
มะม่วง ก็อร่อยเขาบอก
กลับแล้วนะครับ
We don't need no more. Even in the hard times.
bye bye สปัน น่านมาหน้าฝนคือนอกจากความเขียวของป่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นความเขียวของนา ตอนนี้เรามาสิ้นเดือนมิถุนาก็คือเริ่มเห็นความเขียวของนาและเขาบอกว่ามาช่วงกรกฎาสิงหายิ่งแบบโอ้โหต้นข้าวแน่นเลยนะ สวยเลย วิว ฮัลโหล มาแล้วมาแล้ว
จ้า จ้า จ้า
สวัสดีค่ะ